พ่อจ๋าเจ็บนิดนึงนิดเดียวหนูสัญญาหนูตัดแล้วนะจ๊ะนิดนึงค่ะ
ทำให้ชักค่ะ
พ่อตกใจอ่ะก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาเนาะพ่อเนาะอืมเดี๋ยวด้วยจ้ะหนูขออีกรอบนึงนะนิดนึงนะคะพ่อขาพ่ออยากลองนั่งอ่างทองคำดูไหมคะอ่ะหนูให้พ่อหายใจหนูเข้าใจ
ที่เขาจะใหญ่ขึ้นแล้วได้ไหม
เอาละครับเอาเลยจัดการเลย
<laughs> คนนั้นเก่งนี่ลึกเหมือนกันนะคะ
เอาดูชักหน่อย
โอเค้
อุ ยมีหนองด้วย
โอ้
มีน้องด้วยอ่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะคุณแม่
ป้าดอีก
อันนี้ที่มันไม่หายสักทีใช่ไหมจ๊ะพ่อที่พ่อบอกว่ามันมีกลิ่นหนึ่งมันมีกลิ่นเพราะว่าเอ่อมันเป็นสิ่งสกปรกเข้าไปสะสมข้างในอะค่ะพ่อคะบัดที่นี้พอเอาบ่ออกแม่นบ่จ้ามันก็เลยไปอัด
มันเอาออกบ่ได้
อืมเนี่ยเนี่ย
แม่นหาลางเทื่อพ่ออันได้
ดีใจไหมดีใจไหม
เนี่ย
เอาเราลง
<laughs> ลองไหมคะ
ลงไหมโอ้ยแม่ก็ว่าบ่ตัดดีกว่า
แต่มันดำนะมันดำแล้วเชื่อน้องเชื่อกับเพื่อนทั้งสาขาเสียล่านะมันจะโกนมันสิโกนตลอด
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นโพงตลอดเชื้อรานั่นแหละ
ค่ะ เดี๋ยวคราวนี้พ่นยายาฆ่าเชื้อราที่หนูให้พ่อไปอัตโนมือซูมออกนิดนึงค่ะกดนิดหนึ่งก็ได้ค่ะอันนี้หนูจะสอนนะคะอันนี้เอาลงก่อนแต่พ่อต้องดูแลแผลให้หายก่อนมันจะมีแผลนิดนึงไม่ต้องกังวลพ่อดูแลแผลแล้วเอาอันนี้ฉีดได้เลยค่ะปากมันจะเป็นแบบนี้นะคะพ่อเอาใส่ข้างใน
กดเลยกดแล้วกดเลย
กดได้เลยหนึ่งปั๊มสองปั๊มแค่นั้นพอพ่อไม่ต้องกดเยอะนะคะเราไม่ได้ใช้เยอะนะคะอันนี้ยี่ห้อนี้เลยค่ะฟุตโลจิกราคาแปดร้อยห้าสิบบาทขายตามราคาหน้ากล่องไม่บวกเพิ่มค่ะเท่าไหร่ขายเท่านั้นแต่ว่าถ้าใครอยากให้ส่งให้ส่งให้ได้ขอค่าส่งสี่สิบบาทเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อไม่เจ็บแล้วใช่ไหมจ๊ะ
โอเคแล้วครับ
โอเคเก่งมากเลยค่ะ